เอาละครับคุณผู้ชมครับ และนี่แหละครับคือรายการดุนดารา
มาอีกแล้ว
ถ้าคุณอยากรุ่งพุ่งมาให้เราดุลกันเลยทีเดียวนะครับเราดุลไปแล้วเยอะแยะมากมายมาครับเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องการดุลของเลดี้วีวี
ครับผม
ฮะ
นะฮะเลดี้วีวีนี่นะครับเราต้องขอบอกกันเลยนะครับอย่าโทรไปแกล้งเขานะครับตอนนี้เขาเขา
ครับ เพราะว่าล่าสุดนะฮะก็
ล่าสุดเป็นไง
เลดี้วีวีถึงกับโทรมา ที่บริษัทเราแล้วนะฮะบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้มีคนโทรมาล้อหนูเล่นตลอดเลย
ทำไมอ่ะทำไม นะฮะแต่ดังไปเลยดังไปเลยก็เรียกว่ารับงานกันเต็มๆนะครับช่องทางนะครับในการที่ให้เราดุลกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
นะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท สารแน แชนแนล ดอท คอม นะครับหรือว่าดุนดาราโชคลิป แอท จีเมล ก็ได้นะครับหรือว่าสารแนแฟนเพจนะครับก็เข้าไปในนั้นก็ได้หรือว่าโทรมา ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ อะไรครับคุณหน่อยครับ เก้าศูนย์หนึ่งห้า ครับไม่มีใครจำอะไรกันเลยนะครับสบาย
เก้าศูนย์หนึ่งห้า ไม่มีจำอยู่แล้วเพราะตอนนี้นะครับเฟซบุ๊กสารแน
สบาย
Channel ของเรานี่นะครับมีคนดูกว่า เก้าหมื่น กว่าคนแล้ว
เฮ้ยเข้าไปครับเข้าไปเลยนะครับก็สมัครกันเข้ามานะครับวีวีมีงานเข้านะครับโดนโทรแกล้งด้วยนะฮะก็โอเค
เข้าไปฮะ
พอแล้วฮะ
อันนั้นเป็นความสุข
เอ่อแกล้งอย่างเดียวไม่ว่าโทรไปแล้วเอาไม้เขี่ยด้วยนะ
โทรยังไงเอาไม้เขี่ยพี่เปิ้ล
สงสาร สงสารเธอเธอฮะนะฮะ
จากที่
แล้วเมื่อกี้นะครับก็มีบอกแล้วนะครับมี
ตอนนี้
เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าคุณไมค์ก็โทรไปแกล้งวีวีเหมือนกันบอกโทรไปสั่งแก๊สเหมือนเดิม เมื่อวานแบบจัดหนักจัดเต็มแบบว่าแรงๆไปแล้ววันนี้มาเบาๆกันบ้าง
เมื่อวานเนี่ยชาวสีรุ้งฟิล์มนะครับของวีวีไปแล้ววันนี้คุยเบาๆแบบไหนครับถึงเทรนด์เทรนด์
อ่า
เอาแบบ
เอาเทรนด์เครื่องดนตรีดีกว่าว่าตอนนี้ฮิตที่สุด
โอ้ไม่ใช่
แคน แคนนะอืมนะอืมอืม่
ไม่ใช ไอ้นี่นี่เขาเรียกอะแคเลเล่นะฮะ
ฮาคูเลเล่
อะคูเลเล่
เหรอเหรอเขาเรียกอะไร
โอ้ยอะคูเลเล่
ฮาคูเลเล่คืออะไรอ่ะ
อู
กีตาร์กีตาร์
อูคูเลเล่
กีตาร์เรื่องของกู เออเป็นกีตาร์ตัวเล็กๆเนี่ย
อืม
แนวแนวตอนเด็กๆเนี่ยชอบซื้อที่เขาดิน มาเล่นกันว่านี่เล่นก่อนนะ
เฮ้ยจริงก็เปล่าจริงๆแล้ว
เขาเล่นก่อนนะ
มาตรฐานคือเขาบอกว่า
ซื้อเขาดินฟาร์มจระเข้อย่างเงี้ยมีขาย
ไม่ใช่มั้งมันอาจจะเป็นกีตาร์ตัวเล็กแต่อูคูเลเล่จริงๆแล้วเนี่ยมาจากประเทศอ่าอ่าเขาเรียกฮาวาย
สหรัฐอเมริกา
ฮาวายแต่
เกาะ
ฮาวาย
จริงๆต้นกำเนิดเป็นที่โปรตุเกส
ฮาวาย
นี
โอ้จริงเหรอ่นี่เจ๊ นี่คุณรู้จริงเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห
จริง
มั่วๆไม่ได้นะจริง
ทำไมอ่ะหน้าตา
ไม่
ป่ะมาจาก
ของผมนี่
มัน
โปรตุเกสเหรอ
มันเหมือนแบบเชื่อ
มันก็มันก็อ่านมาในเว็บไซต์อะแหละ
ใช่
นะมีคนอ้วนๆเนี่ยคนหนึ่งในเป็นชาวฮาวายเอียนเนี่ย
ครับครับ
ใช่ตัวตัวใหญ่มาก
เออตัวใหญ่ๆแล้วเล่นแล้วเพราะมากมันจะโอกรูเจสเต
ประตัง
เอปรตะปะจิงตัดจิงกะที่จะเพลเจลิเก เอเมริสเต แต่ก่อนมันมันเป็นอย่างนี้ที่ที่เป็นอย่างนี้จริงๆ
อ๋อ
แปลว่าอะไรภาษาฮาวายในเนี่ยอูอูอูคูเลเล่เนี่ยอูคูเลเล่แปล
นี่ภาษาฮาวาย
อ่า
ว่า
เป็นภาษาภาษาฮาวายแปลว่าหมัดกระโดด
ภาษาฮาวาย โอ้
ใช่หัว
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยหอย
จริง
ใช่เหรอ
หมัดหมัดกระโดดหมายถึงหมัดหมัดอะหมัดหมา
จริงป่ะ
เห็บมา
เนี่ยเนี่ยเห็บอย่างเงี้ย
เออปึ๊บ
อ่าเนี่ยตัวหนึ่ง
เออ
เนี่ยเขาเรียกเห็บ
อุ้ย
อันนี้หมัดหมัดกระโดด
หมัด หมัดกระโดดใช่ไหม
เหรอภาษาอังกฤษแปลว่า
เออ
จิบไวน์ไปขำไป
จริงเหรอ
อ้าวจริงทำไมไม่มีใครเชื่อผมเลยเนี่ย
ก็คุณจบดนตรีมาคนก็ต้องเชื่อคุณอยู่แล้ว
อูคูเลเล่ภาษาอังกฤษแบบว่าหมายถึงจิบไวน์ไป
อ่า
ขำไป ส่วนภาษาฮาวายคือหมัดกระโดด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเหรอเอาแล้วแล้วที่เกี่ยวข้องกับของขวัญของขวัญอะไรอะไรมาเมื่อกี้ที่บีบบีบกันคืออะไร
ของขวัญคืออะไรไม่ใช
ใช่ใช่มันมี
่
แล้ว
ของขวัญ
แล้วแล้วอูคูเลเล่ในไทยเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอูคูเลเล่
อ้าว ไม่มีภาษาไทยเหรอ
ไม่มีก็มัน
เช่น
ไม่มี
กีตาร์แคะ อะไรเงี้ย
ไม่ใช่หนมครก
จะได้แคะอย่างเงี้ย
นี่นี่เอาตัวจริงมาเอาตัวจริงมาอ่าอันนี้เรียกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่าจะสวยใครเอาสายไปไหนอ่ะ
อยู่ด้านนี้
<laughs> อืม
อ๋อมีพระราชินีสมัยก่อนนิยามว่าการมอบของขวัญเป็น่การมอบของขวัญ
อา การมาของของขวัญ
อ๋อการมาของของขวัญเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเล่นได้เว้ย
โอ้แต่แสงแสงนั้นมืดมิดไอ้บ้า
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
โอ้โห
เอาใหม่เอา intro มาใหม่
โอ้อะไรใส่อารมณ์เลย
intro คนนี้มัน
เออ
เอาดวงตาคุณจะมันมืดมิดเฉยเลยเฮ้ย
เหมือนเมื่อกี้ ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
โธ่
เป็นเว้ยเป็นเว้ยเป็นเว้ย ไอ้ยา เฮ้ย
Oh,
ปรติ ชามา ที่ดึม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  ที่ดึม
Wow, wow,
บุมบัมบุมบุม
I know I can ask me how to, how to, hey, say hi to same way
No เฮ้ย บ้า
I oh.
เอาเลยเล่นกันเดี๋ยวทำ music โอเคโอเคเล่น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 ไปเล่นไป
เออเออต่อพี่ต่อพี่
เราต้องอยู่ชายหาดอยู่ชายหาดเร็ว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 อยู่
กำลังมาเลยชายหาดชายหาดแล้วดิ
ไม่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวมีลมพัด
ชายหาดเดี๋ยวลมพัดมา
แล้วพี่ตอนนี้ มาจินูมอจิกูมาตรุปันเตรตุโมจิโนจิโนปราน
นี่จริง
มันใช่แล้ว
ตรุโก
ทันใดนั้นเอง
ตุจิโม
ฮาวายสึนามิเข้าลมเริ่ม
ตรี
ลมมา
แรง
บังบังบังไว้หน่อยบังไว้หน่อยเอ็มมือน้อยโอ้
ลมแรง
โอ้ น้อย
มีอาโน ขอโทษนะฮะคุณอ่า
ทำไมไม่ดูกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนล่ะ จะเชิญมาเล่นนะทีหลังดู
เฮ้ย
พยากรณ์อากาศด้วยสิ
คุณเฮ้ยพี่เปิ้ลเล่นเก่งอ่ะเอ๊ะ
เฮ้ยใช่ได้ไม่กี่เพลงอะไรอ่ะไม่กี่เพลงอะไร
พูดจริงๆ
อ่า อัมยัว
แอมยัว ของ
I'm yours ใช่ใช่
อ่ะ
I'm yours ของ
ของอะไร
อ่ะ
อะไรนะเจสันมาร์ช
อ๋อของ
เออของอะไรนะมินิมาร์ทของมิของของของมินิมาร์ทอะไรลูก
เจสันมาร์ช ดารานี่มีใครนะที่เป็นนักร้องที่เริ่มนำเข้ามาเล่นเนี่ยอันเนี้ยที่นำ
สิงโตทะเล
สิงโตนำโชค
<laughs> สิงโตทะเลสิงโตนำโชคอินเทรน
คุณคนนี้เลยนะครับสิงโตนำโชคที่ตอนแรกเนี่ยเจสันมาร์ทเอามาก่อนเล่นเพลงเพลงเนี้ย
อ่า
เออ
เพลงนี้เสร็จแล้วปั๊บก็ดังไปทั่วอเมริกาเลยพอหลังจากนั้นคุณสิงโตนำโชคก็เอามาเล่นเพลงของเขาเหมือนกัน
ครับ
ต่อก่อนหน้าที่คุณสิงโตนำโชคจะมาเล่นนี้แล้วได้แชมป์เนี่ย
ครับ
เขาอยู่ที่หน้าศาลเจ้าแม่ก่อน
อ่า
เจ้าสาวแม่เสือ
ใช่ ใช่
แล้ว <laughs> สิงโตนำโชคใช่ไหมอ๋ออยู่ข้างหน้านะสองตัวนะ
ใช่ สองตัว เออใช่
ตัวหนึ่งเลี้ยงลูก
โอเคสวบ
โอเคไปดูภาพก่อนว่าคุณสิงโตนำโชคเนี่ยนะครับเขาเอาอูคูเลเล่เนี่ยนะครับมาเล่นอะไรยังไงกันบ้างนะครับในเพลงและ
สิงโตนำโชค
music อันไหนบ้างครับเชิญชม
เฮ้ยเพราะเพราะมากเพราะต้องดูต้องดู
อันนี้เพราะมากครับ